มนุษย์ออฟฟิศจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับกับโลกที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงขนาดนี้นะฮะวันนี้เรามีคำตอบให้คุณนะครับจากพี่ บี เอช อาร์ The Next Gen ครับผมใน In Talk We Trust ในโลกของการพัฒนาบุคคล หรือว่าการบริหารบุคคลบริหารทีมองค์กรอย่างเงี้ยครับตอนนี้มันมีความท้าทายอะไรบ้างฮะที่เป็นเรื่องที่เป็นประเด็นสำคัญเลย
ความท้าทายที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับตอนนี้มันมาจากสภาพสังคมสภาพเศรษฐกิจสภาพการเมืองรวมๆกันแล้วเนี่ยมันคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วคีย์ที่สำคัญนะครับมันคือการปรับตัวของ people เนี่ยมันเร็วพอกับความเร็วของการเปลี่ยนแปลงตัวอื่นๆหรือเปล่าอันนี้แหละครับเลยน่าจะเป็นตัวตัวเร่งที่สำคัญมากแล้วก็เป็นทั้งเป็นทั้งอุปสรรคด้วยนะแล้วก็เป็นทั้งความท้าทายครับที่เราจะเจอกันอยู่แน่ๆ
โอ้ อืม อืมโหนี่ดีมากเลยครับเพราะต้องเตรียมคนให้ทันกับความเร็วของโลกที่มันกำลังเปลี่ยนไปมีความท้าทายอะไรบ้างครับในในความเร็วตรงนั้นนะครับ
ก่อนหน้านี้เราพูดถึงเรื่องของ disruptive ต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วทำให้คนต้องเปลี่ยนรูปแบบวิธีการในการทำงานที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะ
อืม อืม
ในยุคก่อนเนี้ยเราจะคุยกันถึงเยอะๆอยู่สองเรื่องหลักๆเนี่ยนะครับคือเรื่องของจำนวนคนที่เพียงพอหรือเปล่ากับการทำงานแต่วันนี้เราดูแค่
อ๋อ
manpower ไม่พอแล้วเราต้องมาดูว่าคนที่มีอยู่แม้ว่าจะมีจำนวนอย่างที่เราต้องการนะแต่ว่า
ดู
skill ในตัวเขาอะครับมันมีเพียงพอกับการที่จะไปต่อสู้กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตหรือเปล่า
อืม ให้พี่บีช่วยเก็งข้อสอบหน่อยครับว่า
อืม
ตอนนี้แม้ว่ามันดูไม่ออกหรอกว่า ตรงปลายทางมันจะเป็นยังไงบ้างแต่มันมี skill ไหนบ้างที่เรารู้สึกว่าแบบอันเนี้ย เก็งข้อสอบแล้วอันเนี้ยน่าจะสักสาม skill ที่เป็น skill ที่น่าจะต้องได้
ได้ skill ที่หนึ่งนะพี่ว่ายังไงก็ไม่หนีหนีไม่พ้นเรื่องนี้แน่ๆเพราะว่าเทคโนโลยีมันมันวิ่งไปตามทิศทางในลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่องค์กรทุกองค์กรจะต้องลงมาโฟกัสคนทำงานต้องโฟกัสมากขึ้นกว่าเดิมก็คือเรื่องของ
อืม
Digital Literacy
ครับ
ตัวเนี้ยพี่มองว่าทุกๆตำแหน่งงานเลยนะไม่ใช่ตำแหน่งงานที่บอกว่าผมจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของดิจิทัลเท่านั้นนะงานแอดมินทั้งหลายอ่ะสุดท้ายมันก็จะต้องไปอยู่เป็นส่วนหนึ่งของงานที่มันเป็นดิจิทัลแน่ๆเพราะฉะนั้นถ้าคุณเตรียมความพร้อมในเรื่องของการทำดิจิทัลเข้าใจก่อนว่าในงานของเราเอาดิจิทัลมาใช้ในเรื่องอะไรได้บ้างตัวที่สองครับในสถานการณ์ที่วันนี้นะเรากำลังอยู่ในโลกที่การเปลี่ยนแปลงอ่ะมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างที่เราคุยกันไปเพราะฉะนั้นมันมีทั้งการเปลี่ยนแปลงมันมีทั้งความคลุมเครือที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญอันหนึ่งเนี่ยนะครับที่เราทุกๆคนจะเจอก็คือเราอาจจะต้องตัดสินใจให้มันมีความเด็ดขาดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
อืม ครับ อืม อืม อืม
แล้วต้องเป็นการตัดสินใจที่รวดเร็วด้วยดังนั้นวันนี้การตัดสินใจที่มันจะรวดเร็วได้ก็ต่อเมื่อคุณเองเอา Data ที่คุณมีอยู่ในมือ มาเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการที่จะตัดสินใจ เพราะฉะนั้นความรู้ที่ทุกๆทุกๆตำแหน่งงานจำเป็นต้องมีนะครับ คือเรื่องของการใช้ Data ของตัวเอง
อ๋อ
ให้เป็น เพราะฉะนั้น Data เนี่ยมันจะ drive ในทุก ๆ เรื่องเลย drive เราด้วยนะครับและ drive ตัว
อืม
business ด้วย และถ้าเราใช้ Data นะครับในการตัดสินใจอย่างถูกต้อง เรามีความรู้ในการที่จะเลือกใช้ Data ของเราเป็นเนี่ยนะพี่ค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะเป็นตัวดึงเอาศักยภาพในตัวเราออกมา
อืม
แล้วทำให้งานของเราเนี่ยสามารถที่จะไปสู่เป้าหมายของเราได้อย่างที่เราคาดหวังเอาไว้
อืม อืม
อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเป็น soft skill ละและเป็นสิ่งที่ผมก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องน่าเซอร์ไพรส์นะสิ่งที่เล่ามาเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะ
ครับ
แต่ว่าอยากจะย้ำเพิ่มเข้าไปอีกนะครับคือเรื่องของ
อืม
growth mindset
อา
ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ต้องต้องเล่าอย่างนี้ก่อนนะครับ ตัว mindset เนี่ยนะครับมันคือกรอบความเชื่อกรอบความคิดเนาะซึ่งโดยโดยโดย mechanism ของมันเนี่ยนะครับตัว
อืม
mindset หรือกรอบความเชื่อเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมของคนแล้วตัวพฤติกรรมของคนเนี่ยแหละครับมันก็จะส่งผลไปถึง
อืม
result ของงานที่มันจะออกมาเพราะฉะนั้นตัวองค์กรเองจะต้องมองสะท้อนมองย้อนกลับมาครับ
อืมอือๆ ครับ
result ที่เราอยากได้เป็นแบบนี้ คุณต้องหาให้เจอว่าพฤติกรรมนะครับที่ควรจะเป็นที่จะส่งผลไปถึง result มันคืออะไรนะครับแล้วสุดท้ายมันจะวิ่งกลับไปที่ตัวของกรอบความคิดหรือ mindset ของเขาพอเราพูดถึงเรื่องของกรอบความคิดแบบที่เป็น
อืม อืม
growth mindset เนี่ย growth mindset มันคือความคิดในลักษณะที่เราเชื่อว่าตัวเราเองสามารถที่จะพัฒนาได้ เราสามารถที่จะล้มได้
อืม
เราสามารถที่จะล้มแล้วเรารู้สึกว่าเราลุกขึ้นมาได้
อือๆๆ
พร้อมที่จะทดลองสิ่งใหม่ๆ
อืมเพราะจริงๆทั้งเรื่อง Data ที่จะต้องเข้ามาในชีวิตของเราในการตัดสินใจต่างๆหรือว่าการใช้ดิจิทัลเข้ามาในงานของเราอ่ะมันเป็นสองอย่างที่ไม่มีวันสิ้นสุดเหมือนกันนะฮะไม่ได้แบบใช้แล้วจบเลย
อืม ใช่ครับ ใช่ใช่
มันมีการอัปเกรดมีอัปเดตเวอร์ชันอยู่ตลอดเวลา
ถูกต้องถูกต้อง
เออเพราะฉะนั้นมันเราคงต้องเรียนรู้กันอยู่ตลอดเวลาซึ่งไอ้ growth mindset เนี่ยมันก็เลยมีความสำคัญที่ต้องผลักให้เราแบบ เรียนแล้วก็ต้อง เรียนใหม่
เรียนซ้ำไปเรื่อยๆเนาะ
เออเรียนซ้ำไปเรื่อยๆต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน ในแง่ขององค์กรมั้งครับเมื่อกี้เราฟังกันแล้วเนาะว่าแบบเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเต็มไปหมดเลยทั้ง
ครับ
Data เอ่ยเทคโนโลยีเอ่ยการสร้าง growth mindset แบบนั้นเนี่ย
อืม
culture ขององค์กรแบบไหนครับที่มันจะบ่มเพาะทั้งสามอย่างนี้ขึ้นเกิดขึ้นได้ครับพี่
culture ขององค์กรอย่างแรกเลยนะครับเป็นเรื่องของ lifelong learning ที่คุณจะต้องแบบ build ขึ้นมาให้กับพนักงานของเราให้ได้นะครับ
อืม อืม
learning culture ในมุมของพี่เองมันต้องเกิดจากการที่ทำให้เกิดพนักงานของเราเนี่ยนะครับมีเอ๊ะ moment กับทุกๆเรื่องพนักงานของเราต้องมี critical thinking อ่ะ คุณต้องไม่รีบเชื่อกับอะไรอะไรจะมีคนอยู่สองประเภทคือคนที่จะไปหาคำตอบต่อว่าเพราะอะไร
เออ อืมอืม
ถึง process เนี้ยเราถึงต้องทำกับอีกคนนึงอาจจะเดินมาตอบเราเลยก็ได้ว่าอ๋อเขาเพราะคนก่อนหน้าเนี่ยเขาเป็นคนทำแบบเนี้ยมาถ้าคุณมี
อืม
critical thinking จริงๆคุณอาจจะไปหาวิธีในการที่จะสร้างแนวทางในการทำงานใหม่บนงานของคุณเองก็ได้และเนี่ยคือสิ่งที่องค์กรต้องการออกมาเป็นผลลัพธ์ข้อนี้ฝากถึงผู้บริหารด้วยว่าเวลาที่เราบอกว่าเราต้องการ
เออ
growth mindset อะ
เออ
ต้องกลับมาดู nature ของ growth mindset ให้ดีนะคุณผู้ชมลองนึกภาพตามด้วยก็ได้นะครับผมบอกว่าผมต้องการ growth mindset แต่ตอนที่ทอฟฟี่ทำงานมาแล้วทอฟฟี่ทำผิด ความรู้สึกของหัวหน้าต่องานที่ลูกน้องทำผิดตัวนั้นน่ะเป็นยังไงนะครับเรา
อืม เออ
open ให้เขาทำผิดได้ใช่ไหมหรือว่าเราบอกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันต้องเป็น
อืม
perfect เราไม่ยอมให้มีการผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นเลยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้ growth mindset ไม่เกิดขึ้นในองค์กรนะ เพราะว่าตัวคุณบอกว่าคุณอยากได้
อืมอือๆๆ
growth mindset แต่คุณไม่เปิดโอกาสให้ลูกน้องอ่ะได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆพอเราต้องทดลองทำอะไรใหม่ๆแปลว่าเฮ้ยมันต้องมีโอกาสในการผิดพลาดสิเพราะฉะนั้นคุณต้องยอมรับตัวนี้ให้ได้ถ้าเราอยากได้คนที่เป็น growth mindset จริงๆตัวองค์กรเองก็ต้องทำให้ภาวะหรือ culture ในองค์กรเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ยอมรับเรื่องของ growth mindset ได้ด้วยเช่นเดียวกัน
อืมครับ
พอเราบอกว่าเราอยากได้คนที่เป็น growth mindset เนี่ย
อืมๆ
ย้อนกลับมาอีกทีพอเราบอกว่าต้องการได้คนที่เป็น growth mindset แปลว่า definition ของคนเก่งของเราอ่ะมันต้องเป็นคนเก่งแบบ growth mindset นะ
อ๋ออันนี้น่าสนใจ
คนเก่งเดิมของเราอ่ะต้องไปดูให้ดีนะครับคนเก่งเดิมของเราเนี่ยนะเป็นคนประเภทที่ไม่เคยทำอะไรผิดเลยหรือเปล่า
อ๋อๆๆ
แล้วที่เขาไม่ทำไม่เคยทำอะไรผิดเลยเนี่ยเพราะเขาเองเนี่ยไม่เคยลองเสี่ยงไปทำอะไรใหม่ๆเลยอ่ะใช่ไหม
ซึ่งน่ากลัว
เขาจะเลือกทำแต่เฉพาะสิ่งที่เขามั่นใจว่าเฮ้ยถ้าผมลงไปทำไปเนี่ยผมทำได้อย่างแน่นอนแล้วผมจะทำได้ดีในเรื่องนี้แน่ๆนะครับแบบนี้เรียกว่ามี
เออ <chuckles> อืม ครับ
growth mindset ได้หรือเปล่าเพราะเขาหลีกเลี่ยงที่จะล้มเหลว
อืมๆๆ
ในขณะที่อีกคนนึงเนี่ยนะ
อ๋อ
perform ไม่ค่อยดีนะทำดีขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแต่เป็นคนที่ไปทดลองทำอะไรใหม่ๆอ่ะอยู่เสมอเลย เพราะฉะนั้นเรื่องของการที่จะมา
อืม
define ครับว่าคนเก่งขององค์กรเป็นแบบไหนอ่ะมันก็ต้องไปสอดคล้องกับในเรื่องของ mindset ที่องค์กรอยากจะให้มีด้วยเช่นเดียวกัน
เมื่อกี้เป็นมุมของบริษัทของทีมขององค์กรละ
ครับ
อ่ะทีนี้ในมุมของพนักงานนะครับ
อืม
ตัวพนักงานเองเนี่ยจะทำยังไงให้ เกิดทั้งสามอย่างนั้นได้ครับเกิดการเรียนรู้เรื่อง Data เรื่องดิจิทัลแล้วก็ยังต้องยังต้องมี
ครับ
growth mindset ด้วยนอกจาก
ครับ
เรามีดินที่ดีแล้วตัวเมล็ดพันธุ์ของเราเนี่ยเมล็ดพันธุ์เราต้องทำอะไรบ้างครับอืม
อืม ถ้าใครที่วันนี้มี passion ที่ชัดเจนเนี่ยคิดว่าเราเองจะรู้ว่าเราควรจะต้องทำอะไรนะครับใครที่ยังไม่มี
อืม
passion ที่ชัดเจนก็อาจจะต้องไปหาว่าอะไรคือ passion ของเราแต่พอเราเติบโตมาได้ในระยะหนึ่งพี่ค่อนข้างเชื่อว่า
เออ
passion ไม่ใช่เป็นตัวที่ drive ตัวหลักแต่ passion ไม่เคยอยู่กับเรานาน
ครับ เออ
เราต้องกลับมาที่ purpose ของเราครับ ตัวเราเองเนี่ยวันนี้เรามีชีวิตอยู่เนี่ยโดยที่ตั้งเป้าไว้ในเรื่องในเรื่องอะไรและอะไรเป็นแรงขับดันของเราถ้าเรามองให้ชัดจริงๆเนี่ยเราอาจจะเจอว่าบางคนอาจจะบอกว่าเรื่องครอบครัวนะครับเรื่องการที่จะได้ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะครับหรือเรื่องของการที่เราเองต้องการที่จะได้อะไรสักอย่างที่มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ย
อืม อืมอืม
อยู่ไปในระยะยาวๆได้การที่ตัวเราเองจะต้องตั้งเป้าของเราให้มันมีความชัดเจนเป้าหมายตอนนี้ของเราคืออะไร
ครับ อืม